พี่โตได้สั่งซื้อเครื่องตัดไม้ในราคา 977 บาทมา 1 ตัวนะครับ ราคานี้ถือว่าถูกมากเลยนะครับผม ราคาไม่ถึง 1,000 บาทนะฮะ เครื่องตัดไม้ตัวนี้เป็นเครื่องตัดไม้รุ่น 5,200 นะครับผม ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่แรงแล้วก็หลายคนชอบใช้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่องตัดไม้ราคาไม่ถึง 1,000 บาทเนี่ยแค่ 977 บาทเนี่ยเราได้ของแถมอะไรบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยที่เราได้ก็คือตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่อง อย่างที่2ก็จะเป็นฝาครอบและ safety แล้วก็กระปุกผสมน้ำมันนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นใบรับรองนะฮะ ก็จะเป็นใบรับรอง แล้วก็จะมีบาร์นะครับผม บาร์ที่ได้ก็จะเป็นบาร์ขนาด 11.5 นะครับผม ก็คือบาร์ตัวนี้มีความยาว 11.5 ใช้กับโซ่ที่มี 44 ส่วนนะครับผม แล้วก็ 508P ก็คือใช้กับโซ่ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็จะมีโซ่นะครับ โซ่ก็จะเป็นโซ่ขนาด 3/8 LP 3/8 LP ก็คือเป็นโซ่ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ใช้กับบาร์ขนาด 11.5 นะฮะ มีทั้งหมด 43 ส่วนนะครับผมอันนี้มี 43 ส่วน แต่ว่าบาร์ที่เราได้เนี่ยเขาเขียนว่าใช้กับ 44 ส่วนนะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับผม ว่าก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันฮะ แล้วก็มี อ๋อ อันนี้เป็นพวกบล็อกทอดหัวเทียนพวกอะไรนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับผมว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างนะครับผม ชุดแถมชุดนี้นะฮะ วางไว้ก่อน แล้วก็มีฝาครอบบาร์นะครับผม แล้วก็นี่อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับผม ก็หมดแล้วนะครับผม โดยรวมแล้วก็มีแค่นี้ เดี๋ยวพี่โตจะแยกให้ดูนะครับผมว่าอุปกรณ์ที่เราได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ของแถมที่แถมมาในถุงนี้นะครับผม พี่โตก็แยกออกมาให้ดูแล้วนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ก็จะมีน็อตที่ว่าใส่กับบาร์โซ่2ตัวนะครับผม แล้วก็มีน็อตตัวนี้2ตัวนะฮะ เพื่อจะมาใส่กับตัวนี้นะครับผม แล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับผม หกเหลี่ยมให้มา2ตัว แล้วก็จะมีไขควงปากแบนตัวเล็กนะครับผม เอาไว้สำหรับปรับตั้งคาบู แล้วก็จะมีฝาครอบน้ำมันนะครับผม อันนี้ถ้าเป็นอันใหญ่จะเป็นใส่กับช่องน้ำมันเบนซินนะครับผม ส่วนนี้จะใส่กับช่องน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับผม อันนี้ใส่กับช่องน้ำมันเลี้ยงโซ่นะฮะ แล้วก็จะมีตะไบมาให้1อันนะครับผม แล้วก็จะมีบล็อกถอดหัวเทียน ก็แค่นี้นะครับผม ของแถมก็หมดแล้ว เครื่องตัดไม้ตัวนี้เป็นรุ่น 5,200 นะครับผม ลานสตาร์ทเป็นลานสตาร์ทแบบดึงเบานะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นท่อไอเสีย2รูนะครับ ผมด้ามจับถือว่าทำมาได้สวยเลยนะครับผม ถือว่าได้สวยเลยนะ ไม่แข็งมากนะครับผมแล้วก็มีปุ่มกันลื่นให้ด้วยนะครับผม ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดฝาครอบเครื่องดูข้างในกันนะฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่น 5,200 นะครับผม 5,200 จะ ไม่มีลูกยางแยกน้ำมันนะครับผมจะใช้เป็นตัวโช้คนะฮะเวลาจะใช้เวลาสตาร์ทเราก็ดึงโช้คนะครับผม ดึงโช้คแบบนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดก็จะเป็นยังขากระดกแบบนี้นะครับผม นี่ครับผม เปิดมาเราก็จะเจอกรองอากาศนะครับ เจอกรองอากาศนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่า900กว่าบาทเขาจะใส่คาบูมาให้หรือเปล่านะครับผมอ๋อได้นะครับผมได้คาบูมาด้วยนะฮะ ก็ ตอนที่ซื้อก็ระแวงเหมือนกันนะครับผมว่าราคานี้มันจะได้ของครบหรือเปล่านะฮะ หัวเทียน ใส่หัวเทียนมาให้หรือเปล่าอ๋อได้นะครับผม มีหัวเทียนมาให้นะฮะอ่ะแค่นี้แล้วกันเห็นว่ามีนะฮะ โอเค โดยรวมนะครับผมโดยรวมสรุปเนี่ยภายนอกเนี่ยถือว่าดูดีเลยนะครับผม เรียกว่าถ้าภายนอกเนี่ยราคา คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนนะครับผมในราคาแค่ไม่ถึง 1,000 บาทนะฮะ ได้สภาพนี้ถือว่าดีเลยของดีนะครับผมสีสันสวยงามเลย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ได้อยู่แค่ภายนอกนะครับผมสำคัญที่สุดก็คือว่า มันสามารถใช้งานได้จริงไหมนะครับถ้าซื้อมาแล้วแล้วสามารถใช้งานได้จริงเนี่ย เราตัดไม้ขายแค่คันรถเดียวเราก็ได้กำไรคืนแล้วนะครับผม การประกอบบาโซ่นะครับผมเราสามารถที่จะใส่ฝั่งนี้ก็ได้ หรือฝั่งนี้ก็ได้นะครับผมโดยใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับผมเขาจะมีน็อต2ตัวนี้นะฮะเราเอาช่วงนี้นะครับผมช่วงที่เป็นช่วงยาวๆเนี่ยช่องว่างยาวๆเนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับผม แล้ว รู2รูนี้มีไว้ทำอะไรนะครับผมรู2รูนี้นะครับผม จะเป็น เอามาใส่กับตรงนี้ครับผมตัวนี้ก็คือตัวปรับตั้งโซ่นะครับผมพอเวลาเราใส่แล้วเนี่ย ไอ้รู2รูเนี่ยมันก็จะมา ปุ๊บมาอย่างนี้เองนะครับผม แล้วการเราก็จะปรับตั้งโซ่เราก็จะปรับตรงนี้นะครับผมตรงน็อตตรงนี้นะฮะ ใส่เข้าไปเลยนะครับผม ใส่ไปแล้วก็ดันเข้าไปให้สุดก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูโซ่กันนะครับผมพี่โตยัง ไม่แน่ใจว่าโซ่บาร์เนี่ยเขาเขียนว่า44 ส่วนแต่อันเนี้ยมันมีอยู่43 ส่วน แต่ก็น่าจะใช้ได้แหละนะฮะ น่าจะใช้ได้เดี๋ยวลองดูนะครับผม เพื่อหลายคนยังสงสัยนะครับผมไอ้คำว่า43ส่วนกับ44ส่วนมันคืออะไรนะฮะ คำว่าส่วนก็คือตัวนี้นะครับ ส่วนก็คือ ตรงนี้ฮะ หนึ่งข้อต่อก็คือ1ส่วนนะครับ1 2 3 4 5นะครับผมนับแบบนี้นะฮะแล้วเราจะลองมานับดูว่าเส้นนี้มันมีทั้งหมดกี่ส่วนนะครับผมหรือว่ากี่ข้อต่อนะฮะจะเริ่มนับตั้งแต่ตัวที่เป็นเขี้ยวฟันอันนี้นะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 41 42 43นะครับผมก็ครบ43ส่วนพอดีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า43ส่วนจะ ใส่กับบาร์นี้ได้ไหมนะครับผม วิธีการใส่โซ่นะครับผม ให้เราดูตรงเขี้ยวนะฮะเขี้ยวนะครับผมเขี้ยวนะฮะ หรือว่าตรงนอแหลมๆอันนี้นะครับผมจะต้องหันไปทางด้านหน้านะครับผมอันนี้มันจะนอไปอยู่ด้านหลังนะฮะ เราก็หมุนนะครับผม กลับ แบบนี้นะฮะ ให้เขี้ยวอันนี้ อยู่ด้านหน้านะครับผมอันนี้เป็นหน้าเครื่องใช่ไหมให้เขี้ยวอันนี้อยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับผม แล้วก็ใส่ได้เลยนะฮะ ใส่จาก ด้านหลังก่อนนะครับผม ก็ได้นะฮะ ได้อยู่นะครับผม พี่โตเคยซื้อโซ่กับบาร์มา แล้วมันใส่ไม่ได้นะคือโซ่มันสั้นกว่าบาร์นะครับผมแต่อันนี้ใช้ได้นะใช้ได้เลยต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ ฝาครอบคลัตช์หรือว่าตรงฝาครอบบาร์โซ่กันนะครับผมแต่ว่ามันมีสิ่งที่ทุกคนต้อง รู้ก่อนที่จะใส่นะครับผมเพราะว่าไอ้ตัวนี้นะครับผมนอกจากว่าจะเป็นฝาครอบ ชุดนี้แล้วเนี่ย มันเขายังเป็น safety ด้วยนะครับผม safety ก็คือเวลาที่เราผลักไปด้านหน้านะครับผมผลักไปด้านหน้าเนี่ยเขาจะไปล็อกไม่ให้โซ่มันหมุนนะครับผมเพื่อป้องกันเวลาที่แบบเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรเงี้ยแล้วเราต้องการที่จะหยุดการทำงานของโซ่เนี่ยโดยที่เครื่องไม่ดับเนี่ยให้เราผลักอันนี้นะครับผมผลักอันนี้มันจะอยู่สภาพนี้ใช่ไหมมันจะอยู่สภาพนี้ให้เราผลักไปข้างหน้านะครับผมพอเราผลักไปข้างหน้าเนี่ย อันนี้นะครับผมเนี่ยไอตัวเหล็กกลมๆอันเนี้ยมันจะไปล็อก กับตัว จานคลัตช์นะครับผมทำให้โซ่เนี่ยไม่หมุนนะฮะก็เรียกว่ามันเป็น safety ทีนี้ ไอตัว safety อันนี้แหละ ที่หลายคนไม่รู้ก็คือ มันไปใส่ไม่ได้นะครับผมถ้า มันอยู่ในตำแหน่ง safety เนี่ยมันจะใส่ไม่ได้นะครับผมอันนี้เพื่อหลายคนไม่รู้เลยนะฮะ เดี๋ยวพี่โตจะทำให้ดูนะครับผมว่าถ้าอยู่ในตำแหน่ง safety เนี่ยมันจะใส่ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวอันนี้ใส่ให้ดูก่อนอันนี้คืออยู่ตำแหน่งปกตินะครับผมปกติเราครอบเข้าไปอย่างนี้ ปุ๊บเห็นไหมมันใส่ได้ง่ายๆเลยแต่ถ้ามันอยู่ในตำแหน่ง safety เนี่ยมันจะใส่ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะทำให้ดูนะครับผมว่าถ้าอยู่ในตำแหน่ง safety มันเป็นยังไงฮะ ดูแบบนี้ก็ได้นะครับผมดูแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวพี่โตจะผลัก safe ตัว safety นี้ไปข้างหน้านะครับผมอันนี้มันจะ เล็กลงนะฮะช่องนี้มันจะเล็กลงนะครับผมเดี๋ยวทุกคนลองสังเกตดูนะครับ แข็งหน่อยนะฮะ นี่นะครับผม เห็นไหมฮะ มันดีดเข้ามาทำให้วงเนี่ยเล็กลงพอดีดเข้ามาวงเล็กลง แล้วถ้ามันอยู่ตำแหน่งเนี้ยเวลาที่เราครอบไปเนี่ยมันจะไปค้ำกับ ตรงถ้วยคลัตช์อันนี้นะครับผม นี่ครับ ใส่ไม่ได้นะฮะใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไม่ได้นะครับมันไปขัดกันหมดเลยนะ วิธีแก้คือ เราต้องผลักกลับไปข้างหลังนะครับผม ผลักกลับไปข้างหลังนะฮะ นี่นะฮะหนึ่งสองอึ๊บนี่ครับเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะครับ นี่นะฮะ ให้รูสองรูนี้นะครับผม ใส่เข้ากับน็อตสองตัวนี้นะฮะ ทีนี้ บางครั้งเนี่ยมันยังใส่ไม่ได้นะครับผมอีกสาเหตุหนึ่งที่มันใส่ไม่ได้ก็คือตรงนี้ครับ ตัวปรับตั้งโซ่ตรงนี้กับรูบาร์นี้ ไม่ตรงกันนะครับผมเราก็หมุนถอยหลังไปนะฮะ แล้วก็ลองครอบดูนะครับผม ก็ยังไม่ถึงนะฮะ มันจะมีซอกให้เรามองเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ แอบมองนะฮะแอบมองแล้วก็ดูว่า มันถึงแค่ไหนแล้วนะครับผม เนี่ยมันมีซอกอยู่ตรงนี้นะฮะไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่านะครับผม ซอกอยู่ตรงนี้นะมันจะมืดหน่อยนะครับผมเนี่ยมันจะมืดหน่อยตรงนี้นะฮะ เรามองเห็นได้นะครับผม ก็น่าได้แล้วนะครับผม ก็เนี่ยจากนั้นนะครับผมเราก็นำน็อต2ตัวที่เขาแถมมาให้นะลักษณะน็อตจะเป็นแบบนี้นะครับผมน็อตที่เขาแถมมาลักษณะจะเป็นแบบนี้นะฮะ เราก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ให้เอาด้าน ที่เป็นมีลักษณะเป็นเหมือนจานแหวนตรงนี้นะฮะ ใส่เข้าไปด้านในนะครับผม ใส่เข้าไปด้านใน ลักษณะก็คือจะเป็นเหมือนแหวนรองนี่แหละครับผมแต่ว่าเขาทำมาสำเร็จรูปเลยนะฮะ ขันพอประมาณยังไม่ต้องขันจนแน่นนะครับผมขันพอประมาณ ก็ประมาณนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการ ปรับตั้งโซ่นะครับผม ปรับตั้งโซ่โดยเราจะหมุนจากตรงนี้นะครับผมบางเครื่องนะครับผมบางเครื่องอยู่ตรงนี้บางเครื่องอยู่ตรงนี้บางเครื่องก็อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วแต่ว่ารุ่นที่เราซื้อเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนนะครับผมวิธีปรับตั้งก็จะใช้ตัวนี้ครับผมบล็อกขันหัวเทียนนะฮะตัวนี้เขาจะมีเป็นปากแบนอยู่นะครับผมเราก็ขันได้เลยนะฮะ แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผม แล้วก็ ขันให้แน่นได้เลยนะโดยการขันตัวหลังก่อนนะครับผม สลับกันไปกับตัวหน้านะฮะ ขันให้แน่นพร้อมๆกันทั้งสองตัวนะครับผม นี่นะครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับผมเราก็มา สำรวจดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่า โซ่ที่เราใส่เนี่ย มันเข้าตรงร่องบาร์ไหมนะครับผม มันเข้าร่องบาร์ไหมนะเข้าร่องบาร์ไหมเรียบร้อยดีไหมนะครับผม ถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยดีนะครับผมเข้าไปอยู่ในร่องบาร์เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับผมตัวนี้นะจะมีสัญลักษณ์ ของการหมุนปรับน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับผมถ้าเราหมุนไปทางนี้นะครับผมหมุนไปทางนี้ จะเป็นการเปิดน้ำมันเลี้ยงโซ่จนสุดเลยนะครับผมแต่ถ้าเราหมุนกลับมาทางนี้มันก็จะเป็นการเบาน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับผมเราก็ต้องดูว่าเวลาทำงานน้ำมันเลี้ยงโซ่เราออก มากน้อยแค่ไหนนะครับผมถ้าเราออก น้อยไปเราก็ปรับให้สุดเลยนะครับส่วนถ้าเราออกมากไปเราก็ปรับกลับแต่ส่วนมากแล้ว เราจะปรับไปทางนี้จนสุดอยู่แล้วนะครับผมส่วนจุดที่จะปรับก็คือตรงนี้นะฮะจะอยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้ ถ้าหมุนไปทางนี้ อย่างนี้คือเบาสุดนะครับผมแต่ถ้าเราหมุนไปอีกทางนึงหมุนไปทางนี้หมุนไปทางนี้นะครับผม อันนี้คือเปิดสุดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันตอนทำงานว่า เราจะปรับไว้แค่ไหนนะครับผมอันนี้พี่โตปรับไว้สุดก่อนนะครับผม เรียกว่าให้น้ำมันเลี้ยงโซ่เนี่ยออกให้สุดเลยนะฮะก็จะมาใส่ฝาปิด ตรงช่องน้ำมันเลี้ยงโซ่กับช่องน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผมมันจะมี แถมมาให้แบบนี้นะเป็นฝาเล็กกับฝาใหญ่ฝาเล็ก จะไว้ปิดช่องน้ำมันเลี้ยงโซ่ที่อยู่ด้านหน้านะครับผมวิธีใส่เนี่ยเขาจะมีตัวนี้มาให้นะครับผมเราก็บีบตัวนี้นิดนึงนะ บีบนิดนึงแบบนี้นะฮะ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนช่องนี้ก็เหมือนกันนะฮะ บีบตัวนี้นิดนึง แล้วก็ยัดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ครับผมตอนนี้พี่โตยัง ไม่ได้ประกอบฝาครอบคาบูนะครับผมเดี๋ยวลองก่อนว่าสตาร์ทติดไหมถ้าสตาร์ทไม่ติดเนี่ย <coughs> เราจำเป็นต้องมา ปรับตั้งคาบูกันนะครับผมเดี๋ยวพี่โตเสริมให้อีกนิดนึงนะครับผมตรงคาบูนะครับผมเขาจะมีตรงช่องนะฮะช่องอันนี้นะครับผมเป็นช่องใหญ่ ก็คือเราจะมาปรับตัวนี้นะฮะตัวนี้คือเป็นตัว ปรับรอบเครื่องนะครับผมปรับรอบเครื่องแล้วก็อันนี้เป็น ปรับอากาศกับปรับน้ำมันนะครับผมเนี่ยตัว H กับตัว L นะครับผม เดี๋ยวส่วนรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะมันจะมีเข็ม2เข็มอยู่เดี๋ยว ค่อยว่ากันว่ามันสตาร์ทติดไหมถ้าสตาร์ทไม่ติดเราค่อยมาปรับจูน3ตัวนี้กันถ้ามันสตาร์ทไม่ติดนะครับตอนการผสมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผมเราก็จะเตรียมน้ำมันเชื้อเพลิงมา1ลิตรนะครับผมจะเป็นเบนซินก็ได้แก๊สโซฮอล์91ก็ได้แก๊สโซฮอล์95ก็ได้นะครับผม เราจะ ผสมด้วยน้ำมัน 2T นะครับผมน้ำมัน 2T จะเป็นแบบนี้นะครับผมหรือบางคนก็จะเรียกว่าน้ำมันออโตลูปนะครับอัตราส่วน น้ำมันเชื้อเพลิง1ลิตรน้ำมัน 2T 30 ถึง 50 ซีซีนะครับผม เดี๋ยวพี่โตจะใส่ 50 ซีซีเลยนะครับผมเพราะว่า ถ้วยตวงอันนี้จะเป็นถ้วยตวง 50 ซีซีนะครับ เดี๋ยวจะตวงเต็มถ้วยเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะเติมให้หมดถ้วยเลยนะครับผม50 ซีซี แล้วเราก็ทำการเขย่านะครับผมเขย่าให้น้ำมัน เชื้อเพลิงกับน้ำมัน 2T เข้ากันนะฮะ ต่อไปเราก็จะเติมน้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับผมน้ำมันที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมัน เลี้ยงโซ่เลื่อยยนต์โดยเฉพาะเลยนะฮะ พวกนี้มันเป็นน้ำมันหล่อทิ้งนะครับผมถ้าซื้อแบบนี้จะถูกกว่านะฮะ ถ้าไม่มีเราใช้เป็นพวกน้ำมันเครื่องก็ได้นะครับผมน้ำมันเครื่องก็ได้น้ำมันเฟืองท้ายก็ได้นะฮะใช้ได้เหมือนกันนะครับผม แต่พวกนั้นจะมีราคาแพงนะฮะใช้เป็นน้ำมันเลี้ยงโซ่ แบบนี้จะดีกว่านะครับ เติมเยอะไปหน่อยนะครับผมล้นเลยนะฮะ หลังจากที่เติมเสร็จแล้วก็ปิดฝาได้เลยนะครับ ในการใช้งานครั้งแรกนะครับผมเราไม่เคยใช้โซ่กับบาร์เลยเนี่ยมันเป็นบาร์ใหม่โซ่ใหม่เนี่ยให้เราหยอดน้ำมันหยอดไว้แบบนี้ก่อนเลยนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ตะแคงนะครับผม แล้วก็หมุนนะฮะ ในขั้นตอนนี้นะครับผมถ้าใครหยอดน้ำมันแล้ว ยังรู้สึกว่ามันฝืดอยู่นะครับผมก็ให้เราคลายนะครับผม ให้เรามาคลายน็อตสองตัวนี้แล้วก็ คลายตัวปรับตัวตั้งโซ่กลับนิดหนึ่งนะครับผม มันก็จะ ลื่นแบบนี้นะครับผม ก็คือตั้งให้โซ่มันย่อนหน่อยมันก็จะลื่นขึ้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเจอปัญหาแบบว่า มันฝืดนะฮะถึงหยอดน้ำมันแล้วมันก็ยังฝืดเนี่ยก็แก้แบบนี้ได้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการสตาร์ทนะครับผมขั้นตอนการสตาร์ท เราก็ดึงโช้คอันนี้นะครับผม ดึงโช้คตรงนี้มา ให้โช้คมันค้างไว้นะฮะแล้วก็กด สวิตช์ตัวนี้นะครับผมขากระเดื่องอันนี้นะกดขึ้นนะแบบนี้นะครับ หลังจากที่มีเสียงเหมือนว่าทำท่าจะติดนะครับผมเสียงมันพลืดขึ้นมาเนี่ยทำท่าจะติดนะฮะให้เรา กดโช้คกลับนะครับผมดันโช้คไปข้างหน้านะนี่ดันโช้คแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำการสตาร์ทต่อนะครับ ก็คือสตาร์ทติดง่ายดีนะครับผมแล้วก็ส่วนคาบูเนี่ย พี่โตปรับแค่ตัวคันเร่งให้มันเครื่องมันเบาลงนิดนึงแค่นั้นเองนะครับผมส่วนเข็มน้ำมันกับเข็มอากาศนะครับผม สองเข็มนี้ ไม่ได้ตั้งนะครับผมเพราะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องแล้วมันก็พอใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไป ลองตัดไม้ดูก่อนถ้าเกิดว่าเสียงมันแบบวอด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 ทำท่าเหมือนจะดับหรือว่ามันไม่มีแรงเนี่ยเราค่อยมาปรับ ตัว L กับตัว H ตัวนี้นะสองตัวนี้นะครับผม ก็เบื้องต้นถือว่า สตาร์ทติดนะครับผมเดี๋ยวเราประกอบใส่กรองอากาศใส่ฝาครอบเครื่อง แล้วลองไปตัดไม้กันนะครับ ก่อนที่เราจะไปทดลองตัดกันนะครับผมเดี๋ยวพี่โตขอแนะนำเพิ่มอีกนิดนึงนะครับผมเพื่อใครที่เจอปัญหา สตาร์ทเครื่องเวลาจะตัดแล้วโซ่มันไม่หมุนนะครับผมสาเหตุอะ มาจาก safety อันนี้นะครับผม safety อันนี้ ถ้ามันอยู่ในตำแหน่งที่ผลักไปข้างหน้าโซ่มันจะไม่หมุนนะครับผมเดี๋ยวจะทำให้ดูนะฮะ ตอนนี้ยังหมุนอยู่นะครับผม ตอนนี้โซ่ยังหมุนอยู่นะครับ ผลักไปข้างหน้าแล้วนะครับผม โซ่ไม่หมุนนะฮะแล้วก็พอโซ่ไม่หมุน มันจะไป ทำให้เครื่องดับด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าใครเจอปัญหานี้นะฮะ ให้ดูที่ safety ก่อนนะครับผม ผลักกลับข้างหลังนะฮะ แบบนี้นะครับผม จากการทดสอบเบื้องต้นนะครับผมพี่โตก็รู้สึกว่า สามารถตัดไม้ได้จริงนะฮะ แรงดีนะครับผมกำลังนี้ไม่มีตกเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม โซ่ที่เราใช้เนี่ยมันเป็นโซ่เส้นเล็กใช่ไหมฮะ ถ้าให้ดีเนี่ย น่าจะเปลี่ยนเป็น โซ่เส้นใหญ่นะครับผมก็คือต้องเปลี่ยนทั้งโซ่ทั้งบาร์เลยใส่เป็นโซ่บาร์ใหญ่ ถ้าใครมีทุนเยอะหน่อยก็ใช้เป็นโซ่บาร์ของสตินนะครับผม จะตัดได้ง่ายกว่านี้นะครับ เพราะว่าบางจังหวะยังมีหนีบไม้อยู่นะครับผมจังหวะที่เราตัดอ่ะบางจังหวะยังหนีบไม้อยู่เป็นเพราะว่ามันเป็นโซ่เส้นเล็กนะครับผมถ้าเป็นโซ่เส้นขนาดกลางจะตัดได้ง่ายกว่านี้นะฮะแต่เบื้องต้น ถือว่า ใช้งานได้จริงนะครับผมส่วนจะใช้งานได้ดีแค่ไหน ตัดไม้ขายได้เงิน ไหม เดี๋ยวในคลิปหน้าพี่โตจะมา ทำคลิป ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ